นิทานเรื่อง ข้าวก้นบาตร ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ริมทุ่งนาและป่าละเมาะ ผู้คนในหมู่บ้านต่างใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เช้าตรู่ เสียงไก่ขันปลุกให้ชาวบ้านตื่นขึ้นมาทำมาหากิน บ้างออกไปทำนา บ้างเข้าป่าเก็บฟืน เด็กๆ วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานตามลานดินหน้าบ้าน ท้ายหมู่บ้านมีบ้านไม้หลังเล็กเก่าๆ หลังหนึ่ง ตั้งอยู่ลำพัง ห่างจากบ้านคนอื่นพอสมควร บ้านหลังนี้เป็นที่อยู่อาศัยของยายคำ หญิงชราวัยกว่า 70 ปี ยายคำเป็นหญิงตัวเล็ก ผิวคล้ำจากการทำงานกลางแดดมาทั้งชีวิต หลังงอเล็กน้อย ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น แต่แววตากลับอ่อนโยนและสงบเสมอ ยายคำไม่มีลูก ไม่มีสามี สามีเสียชีวิตไปตั้งแต่ยังหนุ่ม ส่วนลูกก็ไม่เคยมี ยายใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังมานานหลายสิบปี รายได้ของยายมาจากการรับจ้างเล็กๆ น้อยๆ เท่าที่สังขารจะไหว บางวันก็ช่วยชาวบ้านถอนหญ้า บางวันก็จักสานตะกร้าไม้ไผ่ไปขาย ได้เงินเพียงพอแค่ซื้อข้าวสารเล็กน้อย และเกลือปลาแห้งมากินประทังชีวิต แม้ชีวิตจะยากจน แต่ยายคำเป็นคนใจดี มีเมตตา และเคร่งครัดในศีลธรรม ยายมักพูดเสมอว่า คนเราจะจนจะรวยไม่สำคัญ สำคัญที่ใจ ถ้าใจดี ชีวิตก็ไม่อับจน ทุกเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ยายคำจะตื่นมาหุงข้าวด้วยเตาถ่านเก่าๆ ข้าวสารที่มีก็เป็นข้าวสารหยาบ ไม่ขาวสะอาดเหมือนบ้านอื่น แต่ยายก็หุงด้วยความตั้งใจ ข้าวที่หุงในแต่ละวันมีเพียงหม้อเล็กๆ หม้อเดียว ยายต้องแบ่งกินทั้งเช้าและเย็น ถึงเวลาพระออกบิณฑบาต เสียงระฆังเบาๆ ดังมาจากต้นทางเข้าหมู่บ้าน ยายคำจะประคองหม้อข้าวออกมายืนรอหน้าบ้าน มือที่สั่นเล็กน้อยจากความชรา ตักข้าวใส่บาตรพระ ข้าวที่ใส่ลงไปนั้นมักจะเป็นเพียงข้าวที่ติดอยู่ก้นหม้อ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า ข้าวก้นบาตร ปริมาณน้อยนิด บางวันแทบจะมองไม่เห็นว่ามีข้าวอยู่ในบาตร ชาวบ้านบางคนที่เดินผ่านมาอดสงสารไม่ได้ บางคนก็แอบกระซิบกันว่า ยายคำก็จนอยู่แล้ว ยังจะไปใส่บาตรอีก ทำไมไม่เก็บไว้กินเอง บางคนพูดเบากว่านั้นว่า ข้าวแค่นั้นใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก แต่ยายคำไม่เคยสนใจคำพูดเหล่านั้น ยายยิ้มอย่างสงบทุกครั้งที่ใส่บาตร แล้วพนมมืออธิษฐานในใจว่า ขอผลบุญเล็กน้อยนี้จงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า ให้จิตใจสงบ ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง พระสงฆ์ที่บิณฑบาตผ่านบ้านยายคำเป็นประจำ ต่างรู้ดีถึงความตั้งใจของยาย แม้ข้าวจะมีเพียงเล็กน้อย แต่พระทุกรูปก็รับบาตรด้วยความเคารพ ไม่เคยแสดงอาการรังเกียจแม้แต่น้อย บางครั้งพระยังเอ่ยคำอนุโมทนาให้กำลังใจยายว่า บุญอยู่ที่เจตนา ไม่ได้อยู่ที่มากหรือน้อยโยม คำพูดเหล่านั้นทำให้ยายคำมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก วันเวลาผ่านไป สังขารของยายคำก็เริ่มโรยรา ยายป่วยบ่อยขึ้น เดินไม่ไหวเหมือนก่อน แต่ถึงอย่างนั้น ยายก็ยังพยายามตื่นมาใส่บาตรทุกเช้า หากวันไหนลุกไม่ไหวจริงๆ ยายจะให้เพื่อนบ้านช่วยนำข้าวเล็กน้อยไปใส่บาตรแทน พร้อมฝากคำอธิษฐานไปกับข้าวก้นบาตรนั้นด้วย คืนหนึ่ง หลังจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน ยายคำล้มป่วยหนัก หายใจรวยริน เพื่อนบ้านพยายามมาดูแล แต่ด้วยความชราและโรคภัย ยายก็รู้ว่าตนเองคงอยู่ได้ไม่นาน ก่อนสิ้นใจ ยายคำพนมมือแนบอก หลับตาลงอย่างสงบ ใจของยายระลึกถึงภาพการใส่บาตรทุกเช้า ระลึกถึงข้าวก้นหม้อที่เคยแบ่งปันให้พระด้วยศรัทธาอันบริสุทธิ์ และยายก็จากโลกนี้ไปอย่างสงบ ไม่มีความห่วงใย ไม่มีความอาลัยในทรัพย์สินใดๆ เมื่อยายคำสิ้นชีวิต ชาวบ้านต่างช่วยกันจัดงานศพอย่างเรียบง่าย ไม่มีความหรูหรา แต่เต็มไปด้วยความเคารพและอาลัย ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ยายคำเป็นคนดี ใจบุญ แม้จะจน แต่ก็ไม่เคยขาดศรัทธา หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ในภพใหม่ ยายคำได้ไปเกิดเป็นเทพิดาบนสวรรค์ชั้นหนึ่ง มีวิมานงดงาม สว่างไสวด้วยแสงทอง ร่างกายงดงาม ผิวพรรณผ่องใส แตกต่างจากหญิงชราผอมแห้งในชาติที่แล้วอย่างสิ้นเชิง เทวดาองค์อื่นต่างพากันแปลกใจ เพราะเมื่อพิจารณาดูแล้ว ยายคำในชาติที่แล้วไม่ได้ทำบุญใหญ่โต ไม่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ไม่มีการสร้างวัดหรือถวายของมีค่ามหาศาล เหล่าเทวดาจึงพากันถามเทพิดาว่า ท่านทำบุญสิ่งใดมาจึงได้วิมานงดงามถึงเพียงนี้ เทพิดายิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วตอบว่า ข้าพเจ้ามิได้ทำบุญใหญ่โตอะไรเลย สิ่งที่ทำเป็นประจำคือการถวายข้าวก้นบาตรด้วยใจศรัทธา แม้จะมีเพียงเล็กน้อย แต่ทำด้วยความเต็มใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อเหล่าเทวดาได้ฟังดังนั้น ต่างพากันเข้าใจในธรรมะอย่างลึกซึ้ง ว่าบุญกุศลไม่ได้วัดจากจำนวนหรือมูลค่าของสิ่งของ แต่วัดจากความบริสุทธิ์ของจิตใจ และเจตนาที่ดี บนโลกมนุษย์ เรื่องราวของยายคำค่อยๆ กลายเป็นนิทานเล่าขานในหมู่ชาวบ้าน พ่อแม่เล่าให้ลูกฟัง ครูเล่าให้นักเรียนฟัง เพื่อสอนให้รู้ว่า การทำความดี แม้เพียงเล็กน้อย หากทำด้วยใจบริสุทธิ์ ย่อมให้ผลยิ่งใหญ่ ตั้งแต่นั้นมาทุกเช้าในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ จะเห็นผู้คนยืนรอใส่บาตรด้วยรอยยิ้ม ไม่ว่าจะมีข้าวมากหรือน้อย ทุกคนต่างใส่บาตรด้วยความตั้งใจ ระลึกถึงยายคำและข้าวก้นบาตรที่เปลี่ยนชีวิตหญิงชราผู้ยากจน ให้กลายเป็นเทพิดาผู้เปี่ยมด้วยบุญบารมี ข้อคิดจากนิทาน บุญไม่ได้อยู่ที่ความมากน้อยของสิ่งของ แต่อยู่ที่เจตนา ความดีที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ แม้เพียงเล็กน้อย ก็มีคุณค่ายิ่งใหญ่ คนจนก็สามารถมีบุญมากได้ หากมีศรัทธาและความเมตตา